ตอนนี้เราก็ตัดเข็มขัดออกแล้วนะครับรถลูกค้ามานะแหนบด้านหลังนั้นไม่นั่งกันนะครับไม่นั่งกันเพราะไอ้ตัวเนี้ยนะฮะเข็มขัดรัดแหนบตัวเนี้ยของตัวเดิมติดรถเนี่ยเขาไปค้ำอยู่พอมันไปค้ำอยู่เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะแหนบด้านหลังนะเขาจะไม่ทิ้งน้ำหนักมาที่ปลายแหนบนะครับซึ่งไอ้ตัวตุ่มตรงเนี้ยมันจะไปกดทับแหนบ นะฮะ กดทับแหนบตรงนี้ นะครับแล้วจะทำให้น้ำหนักนั้นไปทิ้งอยู่ที่ตรงนี้นะครับ พอเวลาใส่ของไปแล้วประมาณเกือบ2 ตันแหนบตรงนี้กับตรงนี้ห่างกันและอีกอย่างหนึ่งลูกค้าใส่ลูกยางบางมานะครับแหนบนี่ห่างโหวเลยครับเพราะว่าไอ้ตัวเข็มขัดรัดเนี่ยมันไปกดอยู่ตรงนี้ครับน้ำหนักมันไม่ไปทิ้งอยู่ที่หัวนะฮะเขาเอาลูกยางตัวนี้ใส่ดังนั้นเราก็เปลี่ยนลูกยางหลังใหม่ให้ลูกยางหลังนั้นสูงขึ้นแล้วก็เอาเหล็กตัวที่รัดแหนบตัวนี้เอาออกไปเลยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องใช้นะครับ สำหรับอู่ผมนะครับถ้าเกิดว่าเราเสริมแหนบนะครับเราจะทำการเอาเข็มขัดออกทั้งหมดไม่อย่างนั้นเข็มขัดมันจะลงมากดกับแหนบกระดานข้างล่างแล้วมันจะทำให้เกิดเสียงดังและมันจะทำให้ปลายแหนบนั้นรับน้ำหนักได้ช้านะครับเพราะว่าแหนบมันถูกตัวเข็มขัดกดอยู่ตรงนี้นะครับ แหนบตัวบนนี้ก็จะโก่งโค้งมากนะครับ เราทำรถเสร็จแล้วก็ลองทดสอบน้ำหนักให้ลูกค้าดูแล้วก็ให้ลูกค้าได้ดูทรงแหนบด้วยว่าเราทำนั้น แหนบมันจะรับที่หัวกับรับที่ท้ายแล้วนะครับก็เหมือนกับแหนบชุดใหม่แบบนี้นะครับ แหนบชุดใหม่แบบนี้ก็เหมือนกันเราก็ทำการเอาออกหมด ถามว่าเอาใส่ได้ไหม ก็ได้ครับ ถ้าใครจะเอาใส่ก็ใส่ได้แต่ว่าตุ่มตรงเนี้ยมันจะมีตุ่มอยู่มันก็จะลงมากดกับแหนบกระดานข้างล่าง มันจะทำให้ เกิดเสียงดังได้นะ ฮะ มันกดกับแหนบข้างล่างมันจะเกิดเสียงดังอินแอดอินแอดได้นะครับดังนั้นผมคิดว่าถ้าจะให้มันแหนบมัน smooth กันก็ควรเอาออกจะดีกว่าผมก็เอาออกทุกคันนะครับแต่ถ้าใครไม่อยากให้เอาออกก็ผมก็เอาทิ้งไว้ได้นะครับ <laughs> ก็เอาใส่ไว้เหมือนเดิมได้ แต่ปัญหามันก็จะเกิดเกี่ยวกับเรื่องเสียงดังนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่ น้ำหนักให้ลูกค้าได้ดูนะครับ ใส่น้ำหนักให้ลูกค้าได้ดู แล้วก็แหนบมันก็จะ smooth กันมากกว่านะฮะเห็นไหมครับมันจะไม่มีตัวไปกดทับมันตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ น้ำหนักมันจะมาทิ้งที่หัวแหนบ แล้วก็ปลายแหนบตรงนี้ก็จะไม่ติดกัน เห็นไหมครับไม่มีเข็มขัดเข้าไปกดมันก็จะไม่เกิดเสียงดังด้วยครับ แล้วก็แหนบทางด้านหลังนะครับจะให้ดู น้ำหนักมันก็จะไปทิ้งอยู่ที่หัวตรงนี้เห็นไหมครับลูกยางมันบี้แล้วแหนบตรงนี้มันก็จะ ไม่มีอะไรมาทำให้เกิดเสียงดังได้แหนบชุดบนนี้เขาก็จะ balance กันมันก็จะ smooth กันมากกว่ามันก็จะต้องเป็นทรงโค้งแบบนี้ครับ ถ้าเรามีเหล็กรัดแหนบเอาเข้าไปฝังมันไว้นะครับ แหนบมันจะโก่งโค้งตรงนี้นะฮะพอมันโก่งโค้งมากๆเข้าเนี่ยถ้าลูกยางคุณใช้ลูกยางบางเนี่ยน้ำหนักมันก็จะไม่ทิ้งตรงนี้ด้วยเพราะน้ำหนักมันไปทิ้งอยู่กับตัวเหล็กรัดตัวนี้นะครับดังนั้นเราก็เอาเหล็กรัดออกครับ2 ตันใส่ได้นะครับ ไม่นั่งเพลา ลูกค้าเซ็ตแหนบมาแล้วแต่ไม่ได้เอาเข็มขัดออกนะครับแล้วก็แหนบด้านหลังมันโหว่มันไม่นั่งเพราะว่าไอ้ตัวนี้แหละครับคือตัวปัญหา <laughs> เราก็เลยทำการเอาออกให้ลูกค้า แล้วก็ใส่ลูกยางให้สูงขึ้นนะครับ พอลูกยางสูงขึ้นเขาจะรับน้ำหนักได้ไวขึ้นนะครับ ระดับ 2 ตันนะครับ ก็ไม่นั่งเพลา ประมาณนี้นะ ให้ดูครับ 2 ตันก็ไม่นั่งเพลาใส่ได้สบายๆครับ ลูกค้าทำรถแล้วก็อยากทดสอบน้ำหนักนิดนึงก็เราทดสอบให้ดูครับนี่ครับ ช่วงล่างก็ประมาณนี้นะ